เหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ที่ที่กลัวด้วย แล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพ ในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีอะไรอย่างเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมิจฉาชีพที่เอ่อมีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันเป็นจำนวนเงิน สี่ ล้านบาท จริง ๆ เลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเหมือนตอนที่จริงๆในในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับเอ่อทีมหยดฝนกลิ่นสนิมอะนะคะ แล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่า เอ๊ะ ตอนนี้น้องอยู่ไหนนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็มี เอ อาร์ ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทางเอ่อสนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็อ้าวมีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้ เหมือนกับว่า จะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้น พอเราไลฟ์กันเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ก็ยังเอ๊ะ ก็ยังยังเงียบไป ก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ ใช่ ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบเออมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะ เพราะว่ากลัวว่าแบบ ไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่
อาจจะตกใจ
อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ จนเอ่อใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลา เท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตีสี่เหมือนน้องก็ไปทางสน แล้วก็ได้ลงบันทึกประจำวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ที่ที่กลัวด้วย แล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพ ในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการเอ่อปะทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่น หรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะ บอกว่าเป็นตำรวจเอ่อไฟเบอร์
ไซเบอร์
ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า ว่าเอ่อคุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่เอ่อมีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมดสามครั้งด้วยกันเป็นจำนวนเงินสี่ล้านบาท ใช่ค่ะก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเร่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่จนตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า เอ่อเหมือนน้องนุ่งจะได้กลับ <coughs> โทษค่ะเพิ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตีห้าคือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าว่าว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่า จะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นระยะเป็นระยะว่า น้องเอ่ออยู่ตรงเอ่อทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการเอ่อฟอกเงิน ใดๆประมาณนั้น เหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆกับว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ ใช่ส่วนตัวน้องหนูก็ อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี เอ อาร์ ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะค่ะแต่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้หรือเปล่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าชัดเลยว่าว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับกับทางพี่แวนกับทาง เอ อาร์ อะไรเงี้ยว่า หนูก็เดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนั่นเอ๊ะมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดี ใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไร
บอสว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้ให้ให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสรรพภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาล็อตเองอาจจะมา เอ่อแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยัง
ตื่นตระหนก
ตื่นตระหนกด้วยใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วย
อืม